จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง เจ็ดHD ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
กลับมาชมการแข่งขันบาสสามคูณสามนักเรียนชายกันต่อครับ คราวนี้ครับเป็นการแข่งขันในสายสี่ครับ ทีมแรกครับ โรงเรียนสตรีศึกษา B ครับ พวกเขาจะต้องเจอกับโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม A ครับ ทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เลยครับ
อ่าครับ คู่ที่สามแล้วครับ อ่านี่ผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองมาเชียร์นะครับ อ่านะครับ ครับ ครับก็ยังมาเหมือนเดิมครับ อ่านะครับนี่กองเชียร์ก็ทยอยกันมานะฮะ เชียร์ทีมอะไรครับเนี่ย อ่าครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ก็ ที่ต้องจับตามองเลยก็เป็นบัวหลวงนะครับ บัว
จังหวะสองคะแนนอ่าลงแล้วครับจากโอ้โหหลังจากพยายามมาครั้งที่สามครับ ศิวากรครับ
ครับเป็นทางด้านของสตรีศึกษาบีบ้างครับ จะบุกจังหวะนี้โอ้โหพยายามจะให้เพื่อนแต่ติดครับ พยายามจะสกรีนให้เล่น ยังเข้าไปข้างในไม่ได้เพื่อนมีแต่ว่า reverse ลูกนี้แม่ เล่นต่อไปครับเล่นต่อไป เปลี่ยนมือแล้วครับบอลบัวหลวงเลจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ
สุทธิพรได้ฟาวล์ครับจังหวะแหวกเข้าไปครับ ได้ชูลูกโทษหนึ่งลูกครับ
ลูก
นี่ครับภาพช้า โดนตีฟาวล์ แล้วก็ไม่พลาดครับ นำเป็นสี่ต่อศูนย์ครับ สตรีศึกษาพยายามสร้างจังหวะครับโอ้โหลูกนี้ส่งให้เพื่อนแล้ว เพื่อนรับพลาดครับ บอลเป็นของบัวหลวงครับ บัวหลวงนัดนี้นี่ถ้าชนะก็การันตีผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ
ครับ เอาครับข้ามไปโล่งๆเลยครับแม่ไม่มีใครครับอ้าวแล้วตัดบอลได้แล้วก็ยิงเลยจังหวะนี้ไม่ลงครับ ทางด้านศึกษาได้บอล แล้วก็โยนไปแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ดีครับ ยังได้บอลอยู่ เลยจังหวะนี้ไม่ดีครับ
โอ้
ออกมาสกรีนให้เพื่อนเล่น แล้วก็ได้บอลและยิง
โอ้ย
แม่บอลออกไปครับ ได้บุกต่อครับทางด้านบัวหลวง เอาละครับเป็นสตรีศึกษาครับ ยิงไม่ลงครับแอร์บอล บัวหลวง แม่ได้ฟาวล์ครับ
เปลี่ยนผู้เล่นพักบ้างครับ
จังหวะนี้อ๋อบอลไปโดนขาแล้วครับบอลหลุดมา
ทิวากรโอ้โห
ยิง แม่ ยังไม่ลงครับ
วันนี้เหมือนยังยังไม่ ตั้งใจไดรฟ์เข้าไปครับเน้นสองครับ ได้ฟาวล์ครับพานพครับ
แม่
ปัดเต็มแขนเลยครับเมื่อกี้ พานพชุดลูกโทษครับ ไม่ลงครับแต่ยัง rebound ได้ครับทิวากรครับ ยังเซตหาจังหวะอยู่เพื่อนขอบอลแต่ไม่ให้ชุดสองคะแนนไม่ลงครับทิวากร rebound ได้แล้วโอ้ and one ครับเรียบร้อยครับชิงแป้นลูกนี้ครับ
ก็นี่ครับจังหวะขึ้นครับ มือมันโดนแล้วครับแต่ว่ายังดันขึ้นไปได้
โอ้โห
แอร์บอลครับ
แอร์บอลเยอะเลยครับ ออกไปพักบ้างครับทิวากรครับ ให้พุทธิพรลงมาครับ
ดูคะแนนแรกของสตรีศึกษาครับจะมาเมื่อไหร่ครับ อ่าครับยังได้บุกต่อครับเหลือ shot clock อีกหกวินาที ยังไงครับ jump ball ครับ
jump ball ก็จะเป็นบอลของทางบัวหลวงนะครับ สลับลงมากันบ้างครับ เจอรองเท้าไม่เรียบร้อยครับกลับไปนั่งพักใหม่ครับที่วากรแต่พานพโอ้โหโดนปัดครับก่อนขึ้นครับ บอลยังเป็นของบัวหลวงครับ พุทธพรจะเช็คบอลครับ เราไดรฟ์ลูกนี้เรียบร้อยครับง่ายๆครับวางง่ายๆลงไปครับพานพครับ โอ้โหวางลูกนี้โอ้โหเลยไปครับแต่ยัง rebound ได้ซ้ำอีกทีได้ไหมไม่ได้ครับบัวหลวง rebound ได้ครับ โอ้โหส่งให้เพื่อนลูกนี้เลยครับพานพวางง่ายๆครับ สตรีศึกษายังต้องหาคะแนนแรก แล้วได้ฟาวครับ
ครับ แหวกเข้าไปครับจังหวะนี้ดูภาพช้าครับแล้วก็แม่โดนมือปัดแล้วคนแรกก็ฟาวล์แล้วครับ คนที่สองปัดบอลออกไปอีก เอาแล้วคะแนนแรกจะมาหรือเปล่าครับดูครับจุดโทษครับ อ่านะครับ ดูครับขึ้นจังหวะนี้ แม่ โดนทำฟาวล์ก่อนครับ
วัชรการครับชูลูกโทษครับ ไม่ลงครับ สตรีศึกษา rebound ได้ครับ คือลูกนี้ได้ไหมได้แล้วครับคะแนนแรกครับของสตรีศึกษาครับ
เกือบลงครับแล้วก็ชูดลงไปครับ
นำห่างครับบัวหลวงครับเก้าต่อหนึ่งครับ ชุดสองเลยไหมไม่ครับพยายามไล่เข้าไปเอาแต่บอลหลุดครับสตรีศึกษาแย่งได้ครับ แล้วได้บ้างครับภควัตโอ้โหไม่ได้คะแนนที่สองครับ ดีดมาให้พุทธิพรสองคะแนนเรียบร้อยครับลงครับบัวหลวงสิบเอ็ดต่อหนึ่งแล้วครับ เอาบ้างครับสตรีศึกษาลงไม้ไม่ลงครับ ดีดมาให้เพื่อนจะชูสองไหมครับอ่าไม่เอาครับหาจังหวะครับพุทธิพรอ้าว เหมือนโดนปัดนิดนึงครับ
ครับ หลอกกัน หลอกคู่แข่งไม่พอครับหลอกทีมตัวเองด้วยนะฮะ เอาครับจังหวะนี้มีโอกาสส่องของทิวากรไม่ลงครับ แล้วก็ตอกอีกทีครับ แม่ jump shot ก็ยังไม่ลงครับ เป็นทางด้านสตรีศึกษาได้บอล แม่โดนปัดออกไปครับ
ขอเวลานอกครับสตรีศึกษาครับ เหลืออีกสามนาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับ ตามอยู่สิบคะแนนครับสตรีศึกษา ดูครับจังหวะพุทธิพรชูสองคะแนนครับ กลางห่วงครับ นี่ครับ น้องๆครับจากแลคตาซอยครับ มาออกบูธให้พวกเราได้ กินเครื่องดื่มอร่อยๆครับไปแวะชิมแวะดื่มกันได้ครับ สตรีศึกษาได้เช็คบอลครับ แต่ก็ไปลูกนี้โอ้โหภควัตพยายามได้โดนปัดนิดนึงครับ อ้าวลูกนี้ขึ้นแล้วโอ้โหโดนทำฟาวล์ครับ
ดูจังหวะขึ้นกันอีกครั้งครับ ขึ้นไว้นี่พยายามเอี้ยวตัวหลบนะฮะแต่ว่ามันไม่ลงฮะโดนทำฟาวล์ก่อน แล้วก็ยิงลูกนี้ rebound ได้ซ้ำจังหวะนี้ลงไปครับ
อืมคะแนนที่สองครับของสตรีศึกษาครับ
เอาละครับ
อ้าว
แหม่ยิงกันรัวๆเลยฮะ ภาพจังหวะนี้เลย์อัพลงไป บัวหลวง ตีศึกษาเหลือ shot clock อีกว่าสามวิต้องยิงแล้วครับยิงโดนห่วงไม่เป็นไรครับ แต่ ทางด้านบัวหลวง rebound ได้ยิงจังหวะนี้
ยังแย่ง rebound ได้ครับบัวหลวง
ยังไม่ลงครับ เอาได้
ทิวากรโล่งๆครับโอ้โหแต่ไม่ลงครับ บัวหลวงก็ ช่วงนี้ช็อตไปนิดนึงครับ บอลกลับมาเป็นของบัวหลวงครับ นำอยู่ สิบสามต่อสี่ เหลืออีก สองนาที ยี่สิบแปด วินาทีครับ ธิวากรชูสองคะแนนโอ้ยแอร์บอลครับเลยไปเยอะครับ อาจจะยังเช้าไปครับแรงเหลือเยอะครับ
แรงเยอะๆอ่าแล้วตีศึกษา ยังได้บอลอยู่ครับสตรีศึกษาบี ให้มาจังหวะนี้โยก พยายามจะไปโดนสกัดไว้แล้วก็คืนมายิง เลยไปครับ
พานพครับเก็บอีกหนึ่งคะแนนนะวางลูกพี่อ้าวโหหลอกหายลงลงคนเดียวโอ้แต่ไม่ลงครับ
โอ้โห จะได้
ชิงไปอีกทีไม่ลงแล้วโดนบล็อกแต่ก็ยังลงครับ
ยัง ยิงอีกที โอ้โหลงไปครับแม่ดีใจเลยครับแม่ ตีศึกษาบี อ่าครับ บัวหลวงยังได้เล่นอยู่
น้องเบอร์ห้าของสตรีศึกษาครับไอซาโลเดียนอีโกดาโลครับ เมื่อกี้พยายามได้แต้มจนได้ครับ สองคะแนนไหม ไม่ลงครับ พุทธิพรพยายามได้เข้าไปครับบอลหลุดมือครับ สองคะแนนครับ โอ้โห
โอ้โห วิถีบอลมันได้ครับโอ้โห ยิงสวยจริงครับ นี่ฮะ โอ้เล็งนะครับมีโอกาสตั้งป้อมหน่อยนึงครับยิง
ไอซาโลเดียนอีโกดาโลครับกลางห่วงครับไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบสี่ครับ เหลืออีก ห้าสิบห้าจุดแปด วินาทีครับ พานพก็ชิงแป้นง่ายๆครับลงไปครับ ได้ไหมชิงแป้นได้เหมือนกันครับภควัตครับ ไล่มาห่างๆครับแปดต่อสิบห้าครับสตรีศึกษาครับ อ่าเป็นมูฟตรงนี้สวยครับแต่โอ้โหวางสั้นไปเยอะครับแต่ยังชิงแป้นได้เป็นคะแนนครับ แหมแล้วปัดโดนปัดออกครับ สตรีศึกษายังได้เช็คบอลครับ ตามอยู่แปดต่อสิบหกครับภควัตพยายามดันครับ โอ้โหดันไม่ได้โดนปัดครับ ทีวากรแย่งได้ครับ แล้วออกมาข้างนอกครับ ดูสองคะแนน ไม่ลงครับ ชูสองคะแนนเหมือนกันโอ้โหเลยไปครับ เรียบร้อยครับชิงแป้นง่ายๆครับ ไอซาโลเดียนครับ ไล่มาห่างๆครับเก้าต่อสิบหกครับ วางตรงนี้โอ้โหไม่ลงครับ แม่แต่หมดเวลาครับ เป็นทางบัวหลวงครับเอาชนะไป สิบหกต่อเก้า ครับและก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ สนุกจริงๆครับคู่นี้ช่วงท้ายๆครับสตรีศึกษาทำแต้มไล่มาเรื่อยๆครับ จังหวะ ทิวากรสองคะแนนครับ น้องๆกองเชียร์ที่มาเชียร์ครับ ภควัฒน์ครับได้ลูกนี้เป็นคะแนนครับ นี่แล้วก็มีชูตสองคะแนนเหมือนกันครับ ไอสาโรเดียนก็มีสองคะแนนครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ